กับสบายดีพอไหมพี่น้องกับสบายดีเบิร์ตสุขูสุขคนสุงมองสุกบอลมาพ่มาพ่อก,กันเลยคพ่อแม่พี่น้องกับเบาขวานนัญบันนามาพ่อแม่พี่น้องมากินตำเขาวปุ่นน้ำกันตำหม่าม่าพ่อแม่พี่น้องแปลกพ่อแมาพี่นอ้อง,นองเลยมาพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อะเขาป่วยอย่างคี่บอกคือบอกกำลังมาคุยเนาะ

มื่อนี้คนกับสิบบุคอยมาไลฟ์ปายในเด้อเพื่อนพี่น้องเพราะว่าบ้านใกล้เพิ่นได้เสียชีวิตเพื่อนพี่น้องทางบ้านเมตาเพิ่นเนาะก็ได้เสียชีวิตลงไปพี่น้องพี่น้องมันคือการพี่น้องเลยกับพี่น้องก็คือการนี่แหละเนาะวางตะจอยอันเอาตะจอยลุ่งปลาเพื่อนพี่น้องสมสการเพิ่นการมาเพื่อนี่น้องเลยกับประคิดประพันธ์เนาะเพิ่นจะไปไวขนาดนี้ วังคำนี่ก็ได้ขา่าวดีเพื่อนพี่น้องขอบคุณแม่ทางใต้อันแม่ทางอันเมืองนอกเพื่อนพี่น้องแม่วันเพื่นนอนพน้องเพิ่นก็ได้อันซื้อน้ำนลมให้ซิปแพ็คเพื่อนพี่น้องเลยสวยในงานแจกตะจอยกับแบ่งเบาภาระาของครอบครัวเฮากลับไปไล่เติมเพื่อนพี่น้องกับบว่า นันหลายขูดร้ายคนเพื่อนพี่น้องเมื่อสุขูทุกคน,นเนาะที่ว่าซอยขมาก,กับขอมู้ขอบใจร้ายขอให้ลำำรื่อนรวยๆ,ๆถ้าบุมีพี่มีน้องก็โอ้ยเพื่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณบอกคนจะจ้าสิดำเนินต่อไปจังใดเพราะว่าตอนพ่อใหญ่เสียชีไปไปวิตเพื่อนพี่น้องเบื่อคนมีเงินติดโตกับน้องมวย,ยมีอยู่ห้าพันบาทเพื่อนพี่น้องติดโตเนาะแต่ก่อนเขาก็มีเงินอยู่สองหมื่นบาทเพื่อนพี่น้อง ตาจอยเพื่นจะแเลว่าเขตเอาตาจอยไปกวดมากเลยครับซื้อมายิบมาย่อยอะไรสูพีสูน้องกินแน่กับหลายๆอย่างลูกชายก็กินนุ่มไปน้ำกับพี่น้องเขาออกใส่ไปใส่ไปกับเพิ่นกับเพิ่นอันอันอายุ่องเดือนพี่พี่น้องกับซองเดือนที่เพิ่นโซ่เนาะ มื่อนี้การมีแต่เอื้อน้องหรือว่าพี่พี่น้องน้องเข้ากับบอารเป็นพี่น้องมาเป็นเพื่อนก็นได้ไมดีแต่ใส่ชีทเนาะมาเป็นเพื่อนแต่เมื่ออื่นเปพี่น้องเข้าก็สิได้พากันเห็บเวียก,กันต่อมาพี่น้องเพราะว่ามันก็นเป็นวันเสาร์เนาะถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่เข้าก็สิได้ เก็บผักเก็บมีไม่ใช่เหรอยัลงมาหฉาเนี่ยหนุนี่เออไม่ยอมไม่อาะไรนเหรอเลยยินแต่เสียงว่าคิมน้อยพี่น้อง สี่หอพี่น้องเต็มสาใจญ่ไปเลยยเห็นพะลุด้ว่ะมาแวมาลายจะเห็นพะลุไฟสอดไฟสอดนะลูก

เมื่อวานนี่เพื่อนพี่น้องเมื่อาวอา,นนออานนี่มันห่อนแห้งเนาะทางบา้านาดูเพื่อนพี่น้องเมืองละครเพลงแข็งสละวันปัดเกิดพายุเพื่อนพี่น้องเอ้ยของเหรียญเล็เกน้อยพุ่งขึ้นทึงผ้าเลยเนาะบาล้มเออทางลม่มจะล่มแน่พี่น้อง

咋样？我瞅没，我瞅 มคอคนกับศิล,ลาพี่ลาน้องปัะสิทธเพียงทุนนี้จะได้กับพ่อกันโอกาหณาเด้อเพ่อนพี่น้องสบายดี